เงินเดือนออกเมื่อไหร่ความยิ่งใหญ่ของเราจะกลับมาเฮ้ย
ชะตากรรมมนุษย์เงินเดือน ตอนหามาจ่ายไป
พี่สุชาติ
ว่าไงล่ะน้องสมชาย
ในไอจีพี่อ่ะยังหรูเลยอ่ะ
อย่างพี่เนี่ยเขาเรียกว่าเงินเดือนน้อยนิดใช้ชีวิตร้อยล้านนี่ โอ้โห เล่นใหญ่มาก
ผมก็เหมือนกัน
อืม
ถึงเงินเดือนผมจะน้อยแต่หนี้ผมเยอะมาก
น้องเอ๋ยเงินเดือนออกเมื่อไหร่ความยิ่งใหญ่ของเราจะกลับมาเฮ้ย
แต่นี่เพิ่งต้นเดือนนะพี่
นี่แหละชะตากรรมของมนุษย์เงินเดือน หามาเท่าไหร่ก็ต้องเอาไปจ่ายหนี้หมด
เฮ้ย
ให้ปลาช่วย
ช่วยยังไงอ่ะ
ช่วยบริหารจัดการเงิน ให้มนุษย์เงินเดือนเป็นมนุษย์เงินดีไงครับ นี่เลยสินเชื่อบุคคลไทยเครดิต ดอกเบี้ยต่ำสุด แปดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด แปด เดือน กู้ได้สูงสุด สอง ล้านบาท ใช้สตางค์อย่างมีสติกันนะครับ
ครับ
สินเชื่อบุคคลไทยเครดิต ช่วยชีวิตมนุษย์เงินเดือน